ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มอบถุงยังชีพและสุขากระดาษจำนวน 650 ชุด ให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่อำเภอบางบาลครับ นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายวิถีสุพิทักษ์นายกสมาคมนักเรียนเก่าพปรราชวิทยาลัยและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับได้มอบถุงยังชีพและสุขากระดาษให้กับผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 650 ชุด ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ถึงหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านคลัง อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยจำนวน 35 ชุด และส่งมอบให้กับผู้นำชุมชน เพื่อกระจายต่อยังพื้นที่ต่างๆ อีกจำนวน 615 ชุด สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางบาลนะครับมีผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 16 ตำบล 104 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 7,919 ครัวเรือน วัดได้รับความเสียหายจำนวน 23 แห่ง และมัสยิดอีก 1 แห่ง ซึ่งล่าสุดขณะนี้ระดับน้ำอยู่ในระดับที่ทรงตัว และมีแนวโน้มว่าจะลดลงเรื่อยๆนะครับ